มาปิดท้ายกันที่ขนมปังสุดฮิตนะครับที่ชื่อว่าไม่ว่าร้านคาเฟ่ไหนๆก็ต้องมีอย่างฮันนี่โทสต์กันเลยทั้งอร่อยทั้งหอมน้ำผึ้งนะครับเต็มคำแบบนี้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับว่ามันจะง่ายมากๆเดี๋ยวเราไปทำกันเลย ฮันนี่โทสต์นะครับก่อนอื่นที่มันง่ายเพราะว่า เราไม่ต้องทำขนมปังเองนะครับเลือกซื้อขนมปังแบบนี้ขนมปังแบบนี้เป็นขนมปังปอนเนี่ยที่เขายังไม่ หั่นสไลด์ที่เราเห็นวางขายตามร้านขนมปังนะครับเราโทรไปถามที่ร้านก่อนบอกว่าเฮ้ยมีขนมปังปอนแบบนี้ที่ยังไม่สไลด์หรือเปล่าโทรไปสั่งปุ๊บเขาก็จะเก็บเอาไว้ให้นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปเอาที่ร้านขนมปังอีกทีนะครับขั้นตอนแรกเลยก็เราต้องหั่นขนมปัง แม่แฟบนี่เวลากินก็อย่ากินคนเดียวชวนเพื่อนๆชวนพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยเพราะมันใหญ่มากเราจะเอาขนมปังตัวเนี้ยราดเนยให้แบบชุ่มฉ่ำแล้วไปอบให้กรอบนะครับวิธีการในการที่จะทำให้เนยมันแทรกซึมเข้าไปในแบบขนมปังได้นะครับเราก็จะ หั่นขนมปังลงไปโดยที่ไม่ให้ขนมปังขาดลงไปเลยนะครับ ไม่ให้ขาดเนาะ ให้เหลือด้านล่างไว้สัก1 เซนอย่างเงี้ยไม่ให้ขาด ค่อยๆหั่น ลงไปแล้วก็ดึงขึ้น เวลาอบแล้วราดแล้วพร้อมกินแล้วเนี่ยเราจะได้ใช้มือเนี่ยบีขนมปังออกมาเป็นชิ้นพอคำได้ เอาเนยสดชนิดจืดนะครับหรือว่าชนิดเค็มก็ได้แต่วันนี้ผมใช้ชนิดจืดเอาไปละลายในไมโครเวฟก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาตักราดขนมปังให้ชุ่มไปเลย เนยละลายแล้วใส่เกลือลงไปผสมนิดนึงนะครับเพราะว่าเนยมันเป็นเนยจืดตัดรสชาติหน่อยแต่ว่าถ้าเราใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือละ เอาเนยที่ละลายเนี่ย เปิด ราดเนยตามร่องให้มันไหลลงไป พยายามอย่ากดขนมปังนะครับ ขนมปังเราจะได้ไม่บี้เวลาอบมันจะได้สวย ทำไปทำมานะครับถามว่าอ้าวแล้วเนยขนาดไหนถึงจะพอดีนะครับ ก็แล้วแต่ความอ้วนที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการอ้วนมาก เราก็ใส่เนยเข้าไป เช็คดูหน่อยว่ามันแบบ เยิ้มหรือยัง ถ้าไม่เยิ้มก็ใส่ไปอีก เมื่อเราใส่เนยจนพอใจแล้วนะครับ เราก็จะเอาเข้าเตาอบ สุดยอดเลยฮันนี่โทสต์ของเรานะครับตอนนี้โทสต์เรียบร้อยแล้วดูมีสีสันสวยงาม หอมเนยสุดๆตอนนี้นะครับขนมปังเพิ่งอบกรอบมาใหม่ๆนะครับให้ราดน้ำผึ้งตอนร้อนๆเลยขนมปังจะแบบดูดซับน้ำผึ้งได้แบบเต็มอิ่มเลยนะครับ จากนั้นนะครับเตรียมผลไม้กินจะได้ไม่รู้สึกผิดมากมีผลไม้หรือว่าจะใช้เป็นพวกกล้วยกับช็อกโกแลตก็ได้ วันนี้เรามีผลไม้แบบพวกเบอร์รี่มา เตรียมไว้เวลาจะเสิร์ฟ top ด้วยวิปปิ้งครีมนะครับไอศครีมเสิร์ฟกับผลไม้สดจบได้เลยเสิร์ฟทันทีกินแบบเย็นกับร้อนผสมกันรับรองว่าอร่อยมากเดี๋ยวไปจัดจานกันเลยนะครับ ต้องชิมกันหน่อยนี่เวลากิน ดึงออกมาแบบนี้เลยนี่กรอบ กินกับไอติม ขอผลไม้นิดหนึ่ง วิปปิ้งครีมนิดหนึ่ง น้ำผึ้งอีกนิดหนึ่งโอ้โห มันชุ่มเนยมากไอติมนะครับเลือกที่มันแพงๆอร่อยๆแบบกินทีเดียวให้อ้วนแบบให้ฟินจะกินให้มันฟินเนี่ย ต้องเลือกเพื่อนๆมากินด้วยนะครับเอาเร็ว เข้ามาเลยครับรวมกันเลยเดี๋ยวมันจะละลายหมด <laughs> ตักเลย ใช้มือเลยใช้มือเลย ด่วนๆ วัตถุดิบง่ายๆอย่างขนมปังสามารถสร้างสรรค์เมนูได้สารพัดจะอาหารคาวของกินเล่นหรือขนมหวานก็ทำได้นอกจาก3เมนูในวันนี้แล้วเพื่อนๆสามารถคิดค้นความอร่อยได้อีกมากมายจากขนมปังนี่สิความอร่อยจากการทำอาหาร เพื่อนๆนะครับที่ดูเมนูขนมปังวันนี้แล้วนะครับอยากทำบ้างเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของแสงแดด Publishing นะครับ ทำแล้ว กินแล้วอร่อยแล้วถ่ายรูปส่งกันบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIY วิทนานะครับอย่าลืมว่าผมทำได้เพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ Cook it Yourself นะครับ แฟนๆ CIY ฟังทางนี้เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเพียงแค่แชะภาพเซลฟี่ขณะชมรายการไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรือทาง YouTube แชร์ภาพของคุณบนแฟนเพจของแสงแดด Publishing ใครมียอดไลค์สูงสุดรับไปเลยตำราอาหาร CIY Cook it Yourself สัปดาห์ละ 5 รางวัลดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของแสงแดด Publishing ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น CIY Cook It Yourself เสาร์หน้าพบกับเมนูแซ่บซีดใครเปรี้ยวปากอยากกินเมนูแซ่บซีดบ้างมาทางนี้เลย CIY ขอเสนอสารพัดเมนูแซ่บๆ เดี๋ยวเราจะไปย่างกุ้งกันนะครับ แต่ก่อนจะไปย่างกุ้งเนี่ยสงสัยจะต้องไปขึ้นเครื่องบินกันก่อน เฮ้ย กินแล้วเพื่อนๆจะต้องซีดถึงใจที่สำคัญมันทำง่ายสุดๆ ห้ามพลาดวันเสาร์ทางช่อง new tv นะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook It Yourself นะครับ